สวัสดีครับพี่ๆทุกคนครับวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำเหรียญรวยรับทรัพย์หลวงพ่อทองสุทธสีโลวัดบ้านไร่จังหวัดนครราชสีมานะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับจัดสร้างโดยทีมงานรวยรับทรัพย์นะครับนี่นะครับก็จะเป็นนะครับตะกั่วรองพิมพ์นะครับทั้งบล็อกหน้าและก็บล็อกหลังของเหรียญรุ่นนี้นะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตะกั่วรองพิมพ์นะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับจัดสร้างไม่เยอะนะครับรูปทรงสวยงามนะครับด้านหน้าด้านหลังนะครับล้วนมีความหมายนะครับ มาดูนะครับเนื้อเงินนะครับนี่เป็นเหรียญจริงนะครับเนื้อเงินของเหรียญรุ่นนี้นะครับลงยานะครับคุยพื้นแดงนะครับขอบน้ำเงินนั่นเองนะครับด้านหน้าด้านหลังของเนื้อเงินก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับมีลงยาหลายรูปแบบนะครับเรามาชมกันเลยนะครับว่ามีลงยาแบบไหนบ้างนะครับนี่นะครับรวยรับทรัพย์นะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้การลงยานะครับแต่ละรายการก็มีอีกหลายรายการนะครับนี่ไม่ใช่ทั้งหมดนะครับของการลงยานะครับนี่เป็นตัวอย่างคร่าวๆนะครับในการลงยานะครับในรายการลุ้นโชคนะครับ ก็จะสวยๆแบบนี้เลยนะครับสำหรับเหรียญรุ่นรวยรับทรัพย์หลวงพ่อทองสุทธสีโลนะครับต่อไปนะครับเรามาชมเนื้อปีกเครื่องบินนั่นเองนะครับลงยานะครับแบบนี้เลยนะครับนี่เป็นเนื้อปีกเครื่องบินนะครับก็จะสวยๆประมาณนี้เลยนะครับก็นะครับมีการคุยพื้นด้วยนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับการันตีความสวยงามนะครับทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับเนื้อปีกเครื่องบินนะครับทำมาจากอลูมิเนียมนั่นเองนะครับนี่นะครับเป็นเนื้อปีกเครื่องบินนะครับที่ถ่ายออกมาแล้วสวยคมชัดเลยนะครับลงยานะครับเหลืองแดงนะครับน้ำเงินนะครับแล้วก็น่าจะเป็นสีม่วงนะครับถ้าดูไม่ผิดนะครับสายตาผมก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ สวยแบบนี้เลยนะครับสำหรับเนื้อนะครับปีกเครื่องบินนะครับ ก็ ด้านหน้าของเหรียญก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับลงยากีวรด้วยนะครับต่อไปนะครับนี่นะครับเป็นเนื้อทองแดงมันปูนะครับก็เพียวๆก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับสวยงามเลยนะครับเนื้อทองแดงก็สวยนะครับไม่ใช่ว่าไม่สวยนะครับสังเกตดูที่ห่วงนะครับห่วงเหรียญรุ่นนี้จะเป็นเลข9นะครับทั้งสองฝั่งนะครับเป็นเลข9ทั้งสองตัวเลยประกบเข้าหากันนะครับก็นี่เลยนะครับมีตัวหนังสือตัวยันอะไรเรียบร้อยให้หมดนะครับต่อไปเรามาชมด้านหลังของเหรียญนะครับด้านหลังของเหรียญก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับเป็นปีนักษัตริย์ล้อมรอบทั้ง12ปีนักษัตริย์เลยนะครับตรงกลางก็จะเป็นยันดวงนั่นเองนะครับด้านบนก็จะเขียนว่ารวยรับทรัพย์นะครับก็สวยงามประมาณนี้นะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับด้านหลังของเหรียญก็ นะครับก็จะมีการลุ้นเซอร์ไพรส์ลงยาด้วยนะครับในรายการลุ้นโชคนะครับ ถ้าใครสนใจเหรียญรุ่นนี้นะครับผมก็จะมีนะครับเฟซให้ติดต่อและก็มีรายการรายชื่อศูนย์จองให้นะครับนี่นะครับเป็นรายการนะครับลงยานะครับแล้วก็รายการลุ้นโชคทั้งหมดนะครับของเหรียญรุ่นนี้นะครับสังเกตดูคำว่ารายการลุ้นโชคด้วยนะครับนับตั้งแต่รายการที่3ลงมานะครับก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็ลุ้นโชคนะครับราคาจองลุ้นละ200บาทตอนนี้ก็มีนะครับเดี๋ยวผมจะให้นะครับ Facebook นะครับแล้วก็รายชื่อศูนย์จองไปให้นะครับถ้าใครสนใจเหรียญรุ่นนี้นะครับ นี่นะครับเป็น Facebook Fanpage นะครับของหมูโคราชอุดๆหรือว่าเสี่ยหมูนั่นเองนะครับวันนี้พี่หมูครับก็ได้มาเปิดในราคาจองนะครับรุ่นละ2บาท200 บาทนะครับค่าส่ง 50 บาทต่อท่านนะครับจะเอากี่รุ่นก็ได้นะครับถ้าใครสนใจก็พิมพ์เข้ามาใน Facebook Fanpage หมูโคราชอุดๆได้เลยนะครับ หรือว่านะครับ ถ้าใครนะครับอยากจะจับจองกับศูนย์จองก็มีให้นะครับส่วนรายชื่อศูนย์จองนะครับพี่ๆทุกคนก็ต้องนะครับเข้าไปสอบถามเอาเองนะครับแต่นี่นะครับเป็นเฟซนะครับของพี่ชายผมนะครับนี่นะครับเป็นรายชื่อศูนย์จองทั้งหมดนะครับถ้าใครสนใจก็เข้าไปนะครับโทรไปสอบถามได้เลยหรือว่าค้นตามชื่อตาม Facebook ตามชื่อนี้ได้เลยนะครับก็จะเป็นรายชื่อของศูนย์จองนะครับก็จะมี2ทางเลือกให้เลือกนะครับก็สำหรับใครที่สนใจเหรียญรุ่นนี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ